หลังจากต่อเนื่องที่ EP ที่แล้วนะครับ ก็คือเราได้อัญเชิญแบบว่ากูรูและอาจารย์เรื่องกลวัฒน์เครื่องยนต์และการจูนมา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลุงเอ็กซ์แล้วก็เจ้าเขียวอีอภิละหือมันติดหนาติดบาง เราจะขึ้น dyno เลยวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า AF ของเราเนี่ยหน้าตามันแรงแต่บอก AF มันอยู่ประมาณ 20 19 20 แล้วถ้าเราเบิ้ลเนี่ย 11 นี่คือโคตรหนา เสียงเปลี่ยนเลยนะ โอเคครับก็ขอกลับสวัสดีพี่น้องสาวลูกทุกท่านเลยครับวันนี้พบผมแล้วสจนวัฒน์และอินฟินิตี้แบงค์ครับผู้ดูคือหลังจากต่อเนื่องที่ EP ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายเป็น EP 2 ให้ดูเลยลงวันต่อไปเลย ก็คือเป็นวันนี้นั่นเองนะก็น้องๆคงจะได้ดูเป็นวันนี้แล้ว ก็คือเราได้อัญเชิญแบบว่ากูรูและอาจารย์เรื่องกลวัฒน์เครื่องยนต์และการจูนมา อาจารย์เอ็กจูเนอร์มึงไม่ใช่ ถีบหน้า อันนี้คืออาจารย์เอ็กนะเป็นอาจารย์เอ็กก็คือแกสอนกูทุกอย่างแหละแล้วก็ทีนี้คันนี้มันติดหนาติดบางที่เราไปวิ่งคลิปเมื่อวานเนี่ยแต่ก่อน
ดีครับแต่ก่อนยักษ์ X2
กับเจ้า ไม่ได้คุยกับมึง กับเจ้าเขียวอีอภิละหือของเรานะครับเอางี้มึงยกขึ้นดิ
ย่างหน่อยให้กูได้มัดเสียกซอยพึ่งกันยังดี
เอาขึ้นดิเราจะเอาขึ้น dyno เลยวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า AF ของเราเนี่ยหน้าตามันแรงแต่บอกมันเป็นยังไงนะ เนี่ยอันนี้คือตัวสตาร์ทเอาหน้าขึ้นเพื่อนเอาหน้าขึ้น เอาหน้าขึ้น
ไอ้จะปั่นล้อหน้าไง
พ่อมึงกับปั่นแล้วหน้าไอ้เหี้ย มึงไหวไหมเนี่ย
ไหว
ชัวร์ไหมเนี่ย
ให้กูได้อยู่ในเฟรมมึงกันยังดี
เหรอ คือทุกวันนี้พี่ยักษ์มันเหมือนลูกเมียน้อยอะครับแบบว่าพยายามที่แบบจะอยู่ด้วยนะมึงต้องยกหลังลอยแล้วดันหน้าขึ้นมาเพราะว่าท่อขูดยักษ์จะท่อขูดแล้วก็ต้อง เดินเครื่องด้วยนะทำไมมันเป็นฝืดๆอะไม่มีระบบ automatic เหรอ
นี่ไง automatic
แม่งเอ้ยมีมือหลังมีแบบว่า auto หลังแต่ไม่มี auto หน้า
โอเค
เอาดินะใส่รถก็เหนื่อยแล้วอะเอางี้ดีกว่า
หอบเลย
มึงแค่หมุนกูเอาขึ้นกูเหนื่อยกว่า
มากูจัดเองอันหนึ่ง นี่ต้องมัดกันสีเลย ลงยัง
ลงละ
เอาถึงไหนครับ
พอแล้วครับ
พอแล้ว
อยู่แล้วพี่
อยู่
ครับ
แถม
ตอนนี้เราก็เดี๋ยวมามัดข้างหน้าอีก
เหมือนแรงม้ามันหาย
ข้างหน้าต้องมัดไหมลุงข้างหน้าต้องมัดไหม
มัดครับมัด
มัดเหมือนกันเหรอ แล้วใครแม่งมามัดเชือกให้กูเดี๋ยวกูบอกว่าวางทิ้งไว้เละเทะก็ได้ไม่ต้องรักกูขนาดนั้น
สจต้องตัดยางนอกไหมครับลอง นิดนึงว่าล้อเรามันเล็กกว่า แรง
วันนี้บอกเลยนะครับน้องๆก็แบบว่าเสียงมันจะสนั่นหวั่นไหวมากเลย
ได้แล้วอันนี้แน่นแล้ว ไม่น่าโดด
ติดเครื่อง
น้องๆครับพี่เนี่ยไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรใช้เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองลง
ตอนติดเหรอครับ
ใช่
ติดเกียร์อะไรก็ได้ครับ
เกียร์สอง
แต่ตอนปั่นเราปั่นสักเกียร์สาม
เอาติด
เนี่ยเห็นไหมมันจะมีถ้ามันติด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 คือมันเบรกอยู่ เปิดเลย
ขี่ม้าเหรอขี่ม้า มันโดดไปอ่ะต้องดึงลงอีกไหม
เออมันโดดปะ
รถมันโดดแล้วต้องดึง
ไม่รัดประมาณนี้นะรัดมากเดี๋ยวมันแรงมันไม่ขึ้น
เสร็จแล้วคนดูเสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวแล้ว
เอ้ย อันนี้ เฮ้ย กูจะเป็นต้องดับอ่ะกูลืมเปิดเบาะเสียบสายจูน
เย็ด
ไม่เป็นไร
งานเข้าแล้ว
รถเรามันสบายๆไอ้ยักษ์
ไม่เป็นไรเรามีปุ่มสตาร์ทมืออยู่ในตัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องติดตั้งเลยอ่ะคลิปนี้ก็จะแบบว่าเหี้ยเลยแล้วเธอคนดูก็ดูแล้วกันนะครับเป็นมั่งไม่เป็นมั่งเข้าใหม่ๆก็จะอย่างนี้แหละ
บอกเลยว่าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วครับเปิดรับงานนะครับผม
ไม่รับ ยังไม่มีห้องนี่กูขอเสียบนี่ก่อนเลยเอาไอ้เหี้ยเสียบไม่ได้
มีตะแกรงเอา
ทำไงอ่ะ
เปลี่ยนท่อ
น้าแดงครับน้าแดงทำอะไรมาครับ
เนี่ย
มอเตอร์ทรี
เข้าไม่ได้
น้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากว่าอันนี้มันคืออะไร
มันคือ AF เอาไว้ดูว่าน้ำมันของเราเนี่ยมันส่วนผสมแล้วมันจุดระเบิดออกมามันเพียงพอหรือเปล่า มันบางไปหรือมันหนาไปเนี่ยเราจะต้องยัดไว้ประมาณนี้เลย
โอเคนะครับน้องๆตอนนี้ก็ขออนุญาตไปเปลี่ยนท่อ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่อกันแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาใหม่ไป โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็เปลี่ยนท่อไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะท่อนั้นมันใส่ไม่ได้แล้วก็นี่เราจะเอาตัวนี้มาสุบเข้าไปอย่างนี้ เขาเรียกว่า AF อย่างนี้ได้ไหมลุง
ได้ครับ
สุบอย่างนี้เลยแล้วก็ใช้ตัวนี้มารัดไว้
สายฮับ
นี่สายรัดสายรัด พูดเล่นพูดเล่น
ย่างหน่อยให้กู
รัดไว้กับอะไรก็ได้ครับคนดูแล้วแต่อยากรัดเลย
ย่างหน่อยให้กูมีประโยชน์สักก็ยังดี
เดี๋ยวพี่จะรัดไว้กับตรงนี้ครับงานเดี๋ยววะ
ต้อง แน่นๆหน่อยครับเอานี่ครับดีกว่าถ้ามันขย่ามากเดี๋ยวเซนเซอร์ เซรามิกมันจะแตก
ห้ามเขย่า
ใช่
โอเค รู้แล้วว่า
เวลาเราปั่น ก็จะกระแทก
ยัดเข้ารูเลย
จะแน่นขนาดไหนครับ นี่แหละแน่นแล้วต่อไปคือตัวนี้
อันนี้คืออะไร
นี่ จะเป็นตัวบอกว่ารถเราหนาหรือมันบางหรือมันอะไรทีนี้หนูก็ต้องขึ้นไปสตาร์ทเครื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเครู้เรื่องมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้อันนี้จะไปตรงไหนครับขอติดเครื่องก่อนลำบากเนาะ โอ้ดูมันสบายเนาะ ออกจากมุมกล้องกูไปไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเราถอยหลังเลยแม่งมานั่งแอคเหมือนเป็นเจ้าของบ้านนะ
ครับผม
ดันลงไป
ติด ได้
เนี่ย ไว้ใกล้ ตอนนี้จะเห็นค่า AF แล้วว่า AF มันอยู่ประมาณ20 19 20แล้วถ้าเราเบิ้ลเนี่ย11นี่คือโคตรหนาอย่างนี้เลยดีกว่าหนามากตอนนี้เราก็ต้องรอให้รถมันได้อุณหภูมิของเครื่องยนต์ก่อนนะครับเพราะว่าติดไปสักประ มาณ 70-80 องศาเราถึงจะสามารถจูนเก็บได้ตอนนี้ก็รอให้ลุงเอ็กซ์เขาทำการ เซตค่า calibrate ทุกอย่าง โอ๊ยขอโทษครับผม ตอนนี้เราก็มาดูนี่ ค่าเห็นไหม ข้างบนเราจะเซตไว้ 4,500 รอบก็คือปิดเท่าไหร่ก็ตามคุณจะขี่ได้แค่ 4,500 รอบ มันก็จะสามารถ จูนได้ทุกย่านรอบเลยประมาณนั้น เสียงเปลี่ยนเลยนะ ไม่หนาแล้วไม่หนาแล้ว เห็นไหมครับปิดพัดลมอ่ะ ต้อง calibrate รอบนะครับผม ไว้ ช่วงล่างมันหนาจัดนะก็ต้องมาจูนดูตัวเลขตรงนี้เสียงก็จะดังๆหน่อยนะทุกคน นะ ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวลองเฮ้ยถ่ายหน้ากูหน่อยเห็นไหมเห็นหน้ากูไหมงั้นเดี๋ยวเรารอเราจูนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาปิดให้ดูว่ามันจะ smooth ขนาดไหนครับทุกคนไป โอเคครับมาดูก็สำหรับตอนนี้นะครับแล้วก็จูนแค่ประมาณช่วง 5,000 รอบถึง 7,000 รอบไม่เกินนี้เราก็เลยลอง บิดแล้ว บิดดู AF แต่ว่าตอนนี้ AF เนี่ยมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหมลูกพี่
ครับ
ความจริงมันควรจะวิ่งตรงไปอย่างนี้เลย แต่อันนี้มันยังตกลงมาอย่างนี้อยู่แสดงว่ามันยังคงมีความหนาและบางอยู่เพราะฉะนั้นเห็นไหมถ้ามันตกเป็นท้องค้างอย่างนี้คือวิ่งไม่ได้ เราต้องทำก็ได้ให้ AF มันวิ่งตรงๆตรงๆไปอย่างนี้แต่ว่าเมื่อก่อนคลิปเมื่อกี้น้องๆก็จะเห็นแล้วว่าจากมันตับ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 กลายเป็นบอลขี่ง่ายเลยเนี่ยครับการจูน AF มันสำคัญอย่างนี้นี่ตัวนี้คือตัว AF เอาไว้ดูนะตัวนี้เลยสำคัญมากก็ประมาณนั้นไม่ได้มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้อันนี้คือเมื่อกี้บิดแค่แบบว่านิดเดียวเห็นไหมนิดเดียว27 ม้า เฮ้ย ถ้าบิดเต็มนี่ก็บอกได้40 ฟานะนี่คือขนาดบิดแค่ครึ่งคันเร่งแล้วน้องดูนะ
ครับ
บิดนิดเดียวยังแบบขึ้นขนาดเนี้ยท้อง26ดูดิมา27ท้อง26คือกูแบบยังไม่ได้จุ่มคันเร่งเลยแบบคือดูเอากันนะก็แบบดูดิกอยังกอขึ้นอยู่เลยยังไม่ได้ทิ้งขึ้นเลยก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนี่ที่หมดติดตาม Facebook ที่ช่องบุจัน ลืม King Deck
คิงแดก
แล้วก็
Official
แอป X Tuner ด้วยแล้วไวๆนี้เดี๋ยวลุงเขาจะทำเพลงให้พี่ร้องก็ใครอยากฟังเพลงที่พี่ร้องก็ลอง
บวกหนึ่งมาได้ไหม
บวกหนึ่งบวกหนึ่งไปแล้วกันก็น่าจะ ชัดแตกนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค